สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ วางยาสลบสุนัข ซึ่งเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ขาหนีบ วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ วางยาสลบสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เพศผู้ ซึ่งเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ขาหนีบซ้าย โดยทรงให้ยานำสลบกับสุนัขผ่านทางหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบ พร้อมทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพผ่านจอมอนิเตอร์ เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัด สำหรับเนื้องอกผิวหนังในสัตว์สามารถพบได้ร้อยละ 30-40 มีทั้งชนิดที่เป็นมะเร็งและไม่เป็นมะเร็ง การตรวจชิ้นเนื้อที่มีความผิดปกติ เป็นวิธีที่ให้ความแม่นยำในการแยกชนิดได้ดี ส่วนการรักษาจะพิจารณาตามระดับความรุนแรงของมะเร็งอาทิการผ่าตัด การให้เคมีบำบัด การฉายรังสีรักษา ซึ่งหากพบความผิดปกติของก้อนเนื้อควรรีบตรวจวินิจฉัยและรักษาให้ทันท่วงที เพื่อให้สัตว์เลี้ยงตอบสนองต่อการรักษาได้ดี รวมถึงป้องกันการลุกลามและการแพร่กระจายไปตามอวัยวะอื่น ทั้งนี้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ชื่อบัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า เลขที่บัญชี 468-116-0031 สุนัขทรงเลี้ยง สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวชิราภินันท์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวชิราภินันท์ณวัดบวรนิเวศวิหารตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์ที่มีอุปการะยิ่งต่อพระศาสนาให้พระมงคลสุทธิวงศ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระนามว่าพระราชวชิราภินันท์พรรณนาธรรมวิจิตรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวงมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวชิราภินันท์มีนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์นันทวัฒน์ยุคน เกิดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2516 เป็นโอรสของหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคนและหม่อมบงกฎปริยายุคนณอยุธยาสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม3ประโยคเมื่อปี 2538 อุปสมบทเป็นนาคหลวงถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าชยวัฒโนปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารอายุ 48 ปีพรรษา 27
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสามเงาจังหวัดตากพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมประชุมรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่และรับมอบแนวทางการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันและการป้องกันในอนาคตในพื้นที่จังหวัดตาก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน 1,385 ชุด พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่เดือดร้อนให้ได้รับทราบยังความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้องคมนตรีและคณะได้เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวและผู้พิการที่เดือดร้อนรวม3คนในพื้นที่ตำบลวังหมันและตำบลวังจันทร์อำเภอสามเงา สำหรับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดตากในพื้นที่ตำบลยกระบัดตำบลวังจันทร์ตำบลวังหมันอำเภอสามเงา รวมทั้งตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตากถูกผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดลำปางรวมถึงลำน้ำสาขาไหลลงสู่แม่น้ำวังเป็นจำนวนมากประกอบกับการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนกิ่วคอหมาและเขื่อนกิ่วลมเพิ่มการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำวังส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำวังเอ่อล้นตลิ่งมีพื้นที่ประสบภัย 28 หมู่บ้าน 1,388 ครัวเรือนเส้นทางคมนาคมเสียหาย 8 สายและพื้นที่ทางการเกษตรด้านพืช 4,250 ไร่ด้านการประมง 11 ไร่ 2 งาน ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตากรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิและภาคเอกชนได้เข้าไปดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว
หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงาน YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2022 ครั้งที่ 67 วันนี้เวลา 9:36 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานเทศกาลงานของขวัญและสินค้านานาชาติ YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2022 ครั้งที่ 67 ณ เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยโดยภริยาเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยร่วมกับสมาคม YWCA กรุงเทพและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้น โดยรวบรวมผลิตภัณฑ์ชั้นนำและสินค้าคุณภาพดีจากประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า 40 ประเทศที่สถานทูตแต่ละประเทศนำมาจำหน่ายในงานอาทิ ช็อกโกแลต กระเป๋า เครื่องประดับ หมอนสุขภาพบัควีทจากเบลเยียม แพชมีนาของแต่งบ้านของที่ระลึกจากเนปาล กาแฟจากเคนยา กระเป๋าจากอิตาลี เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของใยไหม รองเท้าเพื่อสุขภาพจากญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากโมร็อกโก และผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกกว่า 200 บูธ มาจำหน่ายในราคาพิเศษเพื่อนำรายได้ช่วยเหลือพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่เด็กสตรีและผู้ด้อยโอกาสในด้านต่างๆอาทิส่งเสริมการศึกษาพัฒนาอาชีพพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานส่งเสริมพัฒนาสิ่งแวดล้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ ตลอดจนสมทบทุนช่วยเหลือองค์กรและโครงการการกุศลซึ่งเป็นการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในการสนับสนุนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆได้จนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยจากพายุโนรูที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนำถุงยังชีพพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวชุมชนเทศบาลบูรพา1อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน5ครัวเรือนรวม11คน จังหวัดอุบลราชธานีถูกผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งบริเวณที่ลุ่มต่ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรส่งผลให้ราษฎรเดือดร้อน 15 อำเภอโดยเฉพาะด้านการดำรงชีพถูกผลกระทบ 5 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอสว่างวีระวงศ์จำนวนกว่า 3,000 ครัวเรือน 11,000 กว่าคน มีการอพยพชาวบ้านจาก 47 ชุมชนจำนวนเกือบ 6,000 คนในจำนวนนี้กว่า 5,000 คนอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว 45 จุดที่เหลือพักตามบ้านญาติและอพยพขึ้นที่สูง ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานต่างๆได้นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปีนีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ